ไม่ใช่
<laughs> สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับ เย็นนี้ก็มาฉีดยาบำรุงใบครับ พร้อมกับยาป้องกันเชื้อราป้องกันเพลี้ยแมลงผสมไปในตัวเลยครับ ฉีดตอนเย็นๆครับผม
ปุ๋ยซุปเปอร์กรีนเหรอ
ฮะ
ปุ๋ยอ่ะ
เป็นไง
ที่ว่าผมบอกเสีย
เป็นไง
ที่ว่าเขาวนเข้ากับใช่อ่ะ
นะ
ปุ๋ยซุปเปอร์กรีน
ซุปเปอร์ทีน
ซุปเปอร์กรีน
อ๋อซุปเปอร์กรีนลุงเท่าไหร่วะ
ลูกแค่100 กว่าบาท
ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผมเพชรพาแนว channel นี่ครับ ตอนกลางวันทำงานตอนเย็นก็ทำสวนครับ ฉีดยาบำรุงใบกันหน่อย โตมั่งตายมั่งครับทุเรียนผม น้ำท่วมตายครับ ไม่ได้ยกโคกที่ต่ำด้วย เปรียวเยอะผสมน้ำไปแค่60 ลิตรนั่นเนี่ย
ฮะ
เยอะผสมน้ำไปแค่60 ลิตร
60 ลิตร
กะให้มันพอดีนะ มันก็เหมือนทุกครั้งแหละ ทุเรียนแค่20 ต้น
ผมสูงปุ๊บพอต้นมันได้ปุ๊บมันก็ใช้น้ำยาเยอะนะเยอะนะ
เริ่มเปลืองไงเดี๋ยวจะหาซื้อถัง100 ลิตรมาละ
นี่ไงกระถังสีดำไงของเจ้เนี่ย ปัจจุบัน
ไม่ถึง100ดิ ต้องใช้2 ถังเลย นี่ครับฉีดยาบำรุงใบกันหน่อยครับผม ไอ้ส่วนตรงนี้ปลูกที่สูงๆครับมันเลยไม่ตายน้ำไม่ท่วมไอ้ที่ต่ำๆน้ำท่วมผมตาย4 ต้น 5 ต้นเลย
ต้นที่ลาเห็นไหมผมบอกแล้วไม่ตายหรอก
เดี๋ยวก็รู้ ซื้อจากไหนปุ๋ยซุปเปอร์กรีนน่ะ
แถวนี้ก็มีขาย
ซื้อลองซื้อมาใส่ดูมั้งวะ
ตายดีนะ
เปรี้ยวตัวเนี้ยฉีดมาแล้ววะ
ดีแล้ว
วันนี้ไม่มีค่าจ้างอะเนี่ย
ฮะ
วันนี้ไม่มีค่าจ้างอะเนี่ย เดี๋ยวเอาวันอื่นได้ปะ
จะเอาวันอื่น
ฮะ
จะเอาวันอื่น
โอ้โห อย่างอุตส่าห์อีกเนาะ
วันนี้ไม่เอาจะเอาวันอื่น
ดูคลิปผมมีสาระมั่งไม่มีสาระมั่งก็ดูๆไปครับผม ก็ ทำให้เห็นเนี่ยในดูครับสโลแกนผมอยู่ละ ก็ถามมาได้ครับ ยาตัวไหนอะไรแบบไหนถามได้ครับ ชุดนี้เอาเข่า2 ปีแล้วครับ ท้องฟ้าขมุกขมัวมาอีกแล้วใบแห้งก่อนเด้อค่อยตกเด้อ
ไม่โต
เอาไม่ตกก็ไม่ตก
ฝนเนี่ยจะไม่ตก ทั้งวันแล้ว
ตกคืนนะ
มันจะแรงนะ
ได้กบกี่ตัวแล้วปีนี้
โอ้ได้แค่ กี่ตัวห้าประมาณ10 ตัว
10 ตัว อย่างดีอ่ะปีนี้ออกมาหาไม่ได้เลย
แต่ ล่าสุดนี่ได้มา ห้าตัว
เปรียวใช้ปูนแดงทาก็ได้ป่ะเนี่ยปูนแดงมันดีฟ้าป่ะหรือยังไง
ตัว มันก็ถามว่ามันดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าแต่ตัวมันก็มี ยาของมันอีก ตัวนึง
ยาแล้วบอกเดี๋ยวจะซื้อมา
ไอ้อย่างที่ว่าผงไงผงสีชมพูชมพูอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะไปทำร้านค้า เป็นยาทาอีกนี่โดยเฉพาะเลยใช่ไหม
เป็นยาทาเชื้อราโดยเฉพาะ แล้วมันจะมียาขวดอ่ะ ผสม
ยาเป็นขวดอีก
เป็นตัวยาน้ำยา
ไม่ทำทุเรียนเรื่องหมาก็กว่า
โอ้ยเฮ้ยสุดยอดแล้วทุเรียนเนี่ย อยู่นู่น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  จุดพูดยัง
สายติดอีก แม่เจ้า นี่น้องชายมาฉีดครับผมคอยหลักสายอย่างเดียว ตามสเต็ป ชุดนี้ปีนี้โตขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ
เดี๋ยวเพราะว่ามันได้ดินไงนะ
ยัง
ได้ดินใหม่อ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้โกยไตเลยเนี่ยจนกว่าจะโกยไตเนี่ย วางมาโกยไตที
โอ้ผมตอนนี้
ไม่วางเลย
สวน
สวนใครนะกะ
ประสัน ตาใหญ่มันเสร็จเลยแล้วเดี๋ยวพอเสร็จสวนประสันเพิ่มกดเข่าสวนดอยต่อ
นะ
ผมหากินแทนน้องหวายแล้วผม
เอาตามถนัดยังดี ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยอย่างเดียวเลย
ตัดหญ้า ตัดกิ่งทุเรียน
เก็บความรู้มา ทำก็สวนที่บ้านมั้ง เดี๋ยวไม่ค่อยมีเวลาละ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นได้ดูครับ วันนี้ก็มาฉีดยาบำรุงใบตอนเย็นๆ สวนใหญ่ๆไม่สวนเล็กๆเพชรทำครับผม ตายไปเท่าไรต้นครับทุเรียนผม น้ำท่วม ตายกระปุกไม้ฮะ
เจ็ดขู่แล้วมันจะไปหูกี่ขู่เนี่ย
อะไรบอลนะ
บอลโล เจ็ดขู่เลยเฮีย
กี่คู่17 7คู่หมูหมุด2 ทุ่ม 3 ทุ่มมา ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว ใส่สารจับใบไปด้วยเนี่ย
เหลี่ยมหนักเลยตัวตึงเลย
ครับผมก็จบคลิปกันแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยครับผม ผมมีคลิปใหม่ๆจะได้ติดตามผมครับ ขอบคุณครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ จะมืดแล้วครับ บ๊ายบาย